สวัสดีนะครับ ได้งานแล้วครับ เราจะมาปรับพื้นที่นะครับ แล้วก็น่าจะวิ่งคันนา ปากรอยจารึกแล้วครับ อาจารย์โบ้ ดินเมื่อสักครู่นี้ครับ ให้สุดหล่อไปดึงขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างๆเขาเริ่มทำนะครับ บริเวณข้างๆนี่ก็เริ่มทำถ่ายตากบ้างนะครับ ตรงที่รถอยู่ตรงนี้แฉะนะครับ มีน้ำซึมเข้ามา ไม่รู้ว่าจะได้งานหรือเปล่านะครับ วันนี้ กำลังดิ้นนะครับ เราก็เพิ่งมาถึงพอดี โอ้โหไม่มีน้ำครับเป็นดินเหนียว โอ้โหสุดหล่อย่างไก่เลย โอ้โหต้องเปลี่ยนทิศแล้วครับอย่างนี้ เปลี่ยนไม้จะขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวติดสองคันแล้วงานเข้าเลย น่าจะดึงข้างหน้านะครับผมว่าอยู่บนคันนี่แหละ น่าจะพอก่อนนะเนี่ยน่าจะดึงด้านหน้าด้านนี้เบนมาทางหน้ามีดินแฉะนะครับ เดี๋ยวปลดโซ่ใหม่นะครับเอาที่ทางใหม่ ทางหน้านี่มันอ่อนนะครับ โอ้โหจะติดใบดันด้วย เดี๋ยวไต่โซ่นะครับ อย่าวินโซ่อะ เฮ้ย พอ ผ่าน นิดเดียวครับ เรียบร้อย แม่ต้องมีเด็กรถสักคนซะแล้วนี่ เอาละเดี๋ยวปลดโซ่ออกนะครับ เอาลุยต่อครับ นี่กระทงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะหวาดเสียวหน่อยนะ เขาจะ ดันเป็นกระทงเดียวนะครับป่าเป็นกระทงเดียวตรงที่ ข้าวเหลืองๆนะครับ ทางขวามือนี่เขาทำนะครับ เนี่ยน้ำก็ซึมมา แต่เขาทำคูน้ำที่กันน้ำตกไว้นี่ไม่ตลอดนะครับก็ทำเฉพาะช่วงนี้ เนี่ยครับท่านผู้ชม บางทีเห็นเรามองภาพ ไถไม่เข้าบ้างอะไรบ้างผิวๆเผินๆแต่ สภาพนี่มัน โอ้โหไม่ได้อย่างใจนึกนะครับถ้าแบบเอาดินสวยๆขี้ไถพุ่งๆอ่ะ ไม่มีครับ บอกเลย นั่นไอ้สุดหล่อฟรีแล้ว ไปนั่งแถบเลยนะครับเนี่ย ใช้ยางยี่ห้ออะไรดีครับท่านผู้ชม โอ้โหดิ้นใหญ่เลยทีนี้ โยกหน่อยโยกหน่อย บางทีเจ้าของนาเนี่ยจะเอาอย่างเดียวไม่ได้ดูสภาพพื้นที่ตัวเองเลย นี่น้ำชอแฉอย่างนั้นลื่นๆนะครับ เพราะว่าด้านบนผิวดินด้านบนมันแข็งนะครับ พอโดนน้ำไปก็ลื่นใหญ่เลยคราวนี้ เราจะได้งานไหมเนี่ยวันนี้ ดินให้สุดครับดินให้สุด นี่ดอกยางดียี่ห้ออะไรเนี่ย ไปโตนมั้งเนี่ยตัวนี้ นี่แหละครับจะงัดมาเป็นก้อนๆอย่างนี้ครับผิวดินด้านบนมันแข็งข้างล่างอ่อนนะครับ อ้าวโน่นไปบูทางนู้นก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูสภาพอาจารย์โบ้ก่อนนี่นะครับ งัดมาเป็นก้อนๆเหมือนสารสามเลย เดี๋ยวถ่ายพลิกหน้าดินก่อนนะครับ ช่างสุดแสนจะทรมานเหลือเกิน ด้านหลังรถมาสักครู่นี้นะครับฝากรอยจารึกไว้แล้ว โอ้โหดูงัดมาแต่ละก้อนนะครับ นี่ ก็ไถไปด้วย แล้วก็จะปรับพื้นที่ไปด้วยนะครับ ไปด้านหน้าลูดไปเรื่อยๆไถไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ดูดินเหนียวๆอย่างนี้ไม่เห็นดอกยางแล้ว อัตราเสี่ยงการติดอีกครั้งนี่ค่อนข้างจะสูงเลยเนี่ย ดูการโยกถอดถอย นั่นไง โยกน้อย รอดไปครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งพื้นนะครับเฉพาะกระทงล่างนี่โน่นยันต้นไม้เลย ให้เต็มวันไปเลย ข้างหน้านี่ มีน้ำนะครับ ไอ้ป่าผักบุ้งเขียวๆนี่นะครับแม่ยอดสวยดีจัง ว่าจะได้แต่ละคืบแต่ละศอกนะครับ เดี๋ยวเลาะป่าผักบุ้งก่อนนะครับ ครึ่งวันสมั้งว่าจะพ้น กระทงล่างไปนี่นะครับ จะหาภาพสวยงามบ้างก็ไม่มีนะครับ ยังไม่ขยับไปไหนนะครับ โยกเยกโยกเยกอยู่ตรงนั้นนะครับ ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับท่านผู้ชม ยังโยกเยกย่องแย่งย่องแย่งตรงป่าผักบุ้งขอบสระนี่นะครับกับชายนาที่เขาหว่านข้าวไปเขียวๆนะครับ ไม่กล้าลงไปนะครับต้องเดินบนหัวคะนาเขาว่างูเยอะก็เลย อ้อมๆเอาอ่ะนี่ย้อนแสงด้วย ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ คะนาเก่าข้างหน้าเรานี่ดันเป็นทางไปแล้ว ต้นไม้นู้นนะครับเดี๋ยวจะเอาซ้ายมือเรานี่ มาวางใส่ด้านขวามือเราตรงนี้นะครับตรงที่เราติดลมเมื่อ สักครู่นี้นะครับ นี่คือร่องรอยครับที่ดิ้นไป มา หมอแท็ก ดูเขาทำคะนาไว้นะครับสั้นๆนี่ ที่ไม่พอ10 ไร่นะครับแต่โอ้โหไม่แต่คะนา ทีนี้เราก็จะรวบให้เป็นกระทงเดียวเลยนะครับ นี่ข้างหน้านี่ก็คะนา ทางนู้นก็คะนาโอ้ตายเลยอย่างนี้เลี้ยวตายรถเกี่ยวเล็บหลุดแน่ เดี๋ยวรวบให้ครับเป็นกระทงเดียวไปเลย
บอกแล้วนะ
ยังไงแอร์เย็นนะ เดี๋ยวเราถ่ายแล้วนี้เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปข้างบนครับดูเขาดัน
ครับ อันนี้
เดี๋ยวดันโชว์หน่อย
นาเฮียแปะ
กี่ไร่ฮะ
13 ไร่ทำเป็นอันเดียวกัน
โอ้13 ไร่คิดว่า8 ไร่
13 ไร่ ถือว่ายากครับ
โอ้มีแต่คะนาเต็มไปหมด13 ไร่เนี่ย
แล้วน้ำเข้าโอ้โห
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดันสักพักหนึ่ง
บอกจะกี่วันกี่คืนก็ไม่ว่าว่า
ฮะเขาว่าไงนะ
เขาบอกว่าจะกี่วันกี่คืนก็ไม่ว่า จะอาทิตย์หนึ่งก็แล้วแต่ว่ากันล่ะ
ให้สวยๆ
ทำสวยๆสวยที่สุด
จัดให้ครับเดี๋ยวให้สวยๆเลยเป็นอันเดียวกันเลยเป็นบิ้งเดียวกันนะครับ
แล้วบอกทำเลยไม่มาเฝ้าไม่มาอะไรโอ้โห
ไม่มาเฝ้าด้วยไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ
ยอดแล้ว จัดไป
เดี๋ยวมาข้างบนแล้ว โอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ ดูดิ มีคันนา
น้ำเข้าเลย
ให้ข้างข้างมันทำอ่ะ
ใช่
นี่ข้างในแดนเสียงอู้อู้เลย ดูควันจากท่อไอเสีย โอ้โหปั๊มเดิมมะเนี่ย ดูน้ำนะครับทางซ้ายมือเรานี่ เดี๋ยวเราจะเอาดินไปโรย เพื่อให้รถเดินไปนะครับให้ไปถึงคันนาตรงข้าวเขียวๆนะครับ เฮ้ยมันก็สูงเหมือนกันเนี่ยกว่าแกจะไถตรงนี้อีกเนี่ย
โอ้โห ไม่เขาบอกว่าทำให้มันได้ดีให้ดีที่สุดอ่ะ
สูงเยอะเลยตรงข้าวเรือเนี่ยเหลืองเนี่ย
สุดยอดแล้วเฮีย บอกทำให้ดีที่สุด
อาจารย์โบยังงเงียบงเงียบอยู่ตรงป่าผักบุ้งเนี่ยไม่ไปไหนเลยน่ะ
อ๋อ
โอ้โหอย่างก็ดึงเวลาดันน่ะ
ลงเทียงอะไรลงทั้งนั้นอ่ะ
โอ้แต่คงยังไม่พอนะครับเนี่ยต้องไถไอ้ด้านบนอีกแล้วเอาดินมาโรยทางซ้ายมือนะครับ
รถทั้งนั้นเลย
เพื่อให้รถเดินไปโอ้โหน้ำนะครับน้ำ แม่ไม่อยากลงเลยเย็นเจี๊ยบเลย
ผมไปดูแล้ว
ประมาณ 150,000เนี่ยประมาณ150,000ติดต่อได้เลยครบชุด เลือกเอาจะเอา ยี่ห้ออะไรนะครับแอร์
จะเอาเย็นไม่เย็นเนี่ยแอร์ฉ่ำไม่ฉ่ำ
ได้หมดนะครับ เดี๋ยวปักวังหินจัดให้
อาจารย์สมคิดกำลังไปซื้อตู้นะ พี่สมคิดอ่ะ
เอาจริงเลยเนี่ยนะ
เอาจริง
เดี๋ยวเราไปดูตู้สมคิดกันสมคิดก็จะติดตู้เหมือนกัน
อยู่ไม่ได้แล้ว อากาศเมืองไทยครับ
แต่คุ้มค่านะครับเนี่ยอากาศร้อนๆแบบนี้
ทำงาน ตบมาแล้วเหรอ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวออกซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เออ ช่วยพวงมาด้วย
โอ้โหแล้วมีรอยรถเกี่ยวนะครับด้านบน เราก็ต้องเอาไปด้านหน้าเกียร์แล้วค่อยไถนะครับเพื่อจะพาดินมาทางนี้ พวก น้ำทางนั้นครับข้างหน้านี่ โอ้โห ควันดำๆเดี๋ยวเอาดินไปโรยไว้แล้ว
ยืนตรงนี้ไหมยืนตรงนี้
เดี๋ยวแป๊บ
ไหนบอกเล่นน้ำโตไวอ่ะ
โอ้โห
น้ำทั้งนั้น
เราจะเอาดินไปโรยนะครับตรงน้ำ
ไม่งาน
โอ้โหแข็งนี่หว่า อ้าวมองมุมบนอาจจะไม่ได้ภาพสวยงามนะครับจะได้รู้ว่าอยู่ข้างบนนี่เป็นยังไง เดี๋ยวเกี่ยไปกบ ตรงที่มีน้ำก่อน มีแต่รอยรถเกี่ยวทั้งพื้นเลยครับลองเกี่ยไปกบรอยรถเกี่ยวนะครับแล้วค่อยไถแล้วก็เอาไปด้านหน้าเกี่ยไปอีกทีนะครับ
ไล่จนให้ได้นะ
นี่น้ำเนี่ยเดี๋ยวพาดินตรงนี้ไป ไม่งั้นเราจะโอกาสที่จะติดลมไม่เยอะนะครับ
ดินล้อหน้า
โอ้โหยางไก่ นี่แหละครับต้องโรยไปอย่างนี้เดี๋ยวดินข้างคันไปบ้างนะครับ โอ้อยู่ข้างล่างดีกว่าครับท่านผู้ชมมันไม่ได้ภาพนะครับ แล้วก็มันสั่นเลยก็เก๊ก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  นี่มาข้างล่างนะครับเดี๋ยวพาดินมาโรยไว้ นี่ครับข้างหน้านี้ หมดตะมั่งน้ำมันเนี่ยวันนี้ มองผิวเผินเนี่ยดูง่ายเหลือเกินนี่ มีแต่รอยรถเกี่ยว ว่าจะพาดินไปถึงตรงข้าวเขียวๆนี่โอ้โหวันนี้ จะเสร็จหรือเปล่าคิวงานก็เยอะนะครับ เอาใจเย็นก่อนนะครับรอก่อนเราก็พยายามไปให้เต็มวันนะครับเพราะว่าไม่ได้เสียเที่ยวเราด้วย แล้วนาใกล้ๆกันก็ นัดกันไว้จะได้ทำทีเดียวเลย อือหือ เป็นคะน้าเก่าครับจะแน่นหน่อย แล้วตรงนี้เราก็ตัดรอยรถเกี่ยวซะด้วยมันจะ ตัดขวางรอยรถเกี่ยวมันจะตกร่องรถเกี่ยวก็ก๊กเก๊กก๊กเก๊กอย่างนี้นะครับ เจอเจ้าของนาไม่อั้นชั่วโมงใจถึงอย่างนี้เราก็ทำงานด้วยความสบายใจนะครับ มันก็ต้องไปตามสเต็ปนะครับท่านผู้ชมโอ้โหไม่ใช่จะไปพรวดเดียวได้ดังใจนึกนี่ ไปยืนบนหัวคะนาแล้วกอดอกแล้วก็นึกเอา ต้องไปทีละรอยแบบนี้นะครับ นี่กว่าจะพาดินไปถึงนู่นได้ก็โอ้โหอีกหลายหนับ นี่ก็ดันทำทางไปด้วยนะครับดูว่าตรงไหนมันขรุขระตรงไหนมีน้ำมีอะไร ค่อยๆขยับมาทีละรอยละรอยนะครับ จนกว่าที่เราไถพลิกหน้าดินไว้จะหมดนะครับแล้วก็ไถใหม่ แล้วก็ใช้ใบด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง นี่คะน้าเก่านะครับดินแน่นๆ บายเลยอ่ะแอร์เย็นเลยอ่ะเราพี่ เหงื่อตกเลยอ่ะ อิจฉาอิจฉา ด้านหน้านี่ มีแต่น้ำเต็มรูระแหงหมดเลยนะครับท่านผู้ชม น่านเห็นน้ำไม่ได้เห็นน้ำเห็นโคลนไม่ได้ดิ้นอีกครั้งหนึ่งครับ หมดน้ำมันหมด โอ้โหล้อขวายุบแล้วครับ เอายกขาหน่อยสิ เรื่องบูนี่ยกให้เขาแล้วครับ น้ำมันซึมมาเต็มรูระแหงหมดเลย อ้าวยังไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ วนมาเกียร์ใหม่นะครับ วันนี้เติมน้ำมันมา 2,000 นะครับ หมดสมังเจอไอ้เนินนี้เข้าไป นั่นแหละครับต้องเอาดินมาโรยกบ ลอยไว้เดี๋ยวเราจะใช้รถเดินมา บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาดินบริเวณนี้ ดันเกียร์มาเรื่อยๆนะครับ เอามาลองรอยลองล้อนะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวจะยุบซะ นะครับพาดินมาโรยไว้ลองล้อนะครับ นี่ จะได้ไม่ยุบ เอาแล้วเปิดเพลงแล้ว แหมบันเทิงสุดเลย แหมขึ้นไปนี่แอร์เย็นเจี๊ยบเลย อ่ะก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงก็โอ้โหอากาศร้อนมาก เดี๋ยวไงค่อยนำเสนอใหม่เนาะ ก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมก็ติดตามกันสวัสดีครับ โอ้โหหมดน้ำมันหมดแน่เฉพาะแอ่งนี้เนี่ย ดินตรงกันมันแข็งทั้งนี้อ่อนเอาหลายรสชาติเหลือเกิน